สำหรับคนที่เรียนทางสายวิทยาศาสตร์นะครับ คงมีปัญหาเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ เวลาที่เราจะทำการพิมพ์สูตรทางคณิตศาสตร์ หรือว่าสูตรสถิตินะครับ แต่ว่า Microsoft นั้นครับทำให้เราสามารถที่จะพิมพ์สูตรตรงนั้นเนี่ยได้อย่างง่ายดายนะครับ โดยนะครับในการพิมพ์สูตรตรงนี้เนี่ยนะครับเราจะทำการแทรกนะครับวัตถุนะครับ ซึ่งเราจะเรียกว่าเป็น Microsoft Equation นะครับ ซึ่งในการแทรกนั้นเราก็คลิกที่เมนูแทรกเหมือนเดิมนะครับ จากนั้นเลือกต่อมาก็คือเลือกที่วัตถุ นะครับ จากนั้นเนี่ยนะครับจะมีหน้าต่างปรากฏขึ้นมานะครับ ให้เราเลือกที่ Microsoft Equation นะครับ 3.0 นะครับ จากนั้นนะครับเมื่อเราหาเจอแล้วให้เราคลิกเลือกแล้วก็กดที่ตกลงนะครับ จากนั้นนะครับก็จะมี หน้าต่างนะครับที่เปลี่ยนไปนะครับ เราสามารถที่จะทำการแทรกนะครับสูตรต่างๆ หรือว่าฟอร์มูลาต่างๆ ลงไปได้นะครับ ตรงนี้สมการต่างๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ผมจะทำเป็น เลขหารแล้วกันนะครับ ตรงนี้ นะครับ เราก็สามารถที่จะใส่ตัวเลขลงไปได้นะครับ หรือจะทำเป็นตัวเลขยกกำลังนะครับ เราก็สามารถที่จะทำได้นะครับ หรือนะครับจะเป็น square root นะครับ เราก็ยังสามารถที่จะ ใส่ลงไปได้เช่นเดียวกันนะครับ เมื่อเราทำการเพิ่มนะครับ equation ลงไปเสร็จนะครับ หรือว่าเพิ่มสมการลงไปเสร็จเนี่ย เราสามารถคลิกข้างนอกนะครับ1ครั้งนะครับ นอกกรอบนะครับ ตรงนี้ โปรแกรมก็จะพาเรากลับมายังหน้า Microsoft Word เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเกิดเราต้องการที่จะทำการแก้ไขสูตรที่เราทำการแก้นะครับ เราก็สามารถที่จะดับเบิลคลิก นะครับ เพื่อที่จะเข้ามาทำการแก้ไขได้นะครับ นี่ก็เป็นกระบวนการง่ายๆในการที่จะทำการแทรก Equation ลงไปนะครับ อย่าลืมนะครับ ตรงนี้เราเรียกว่า Microsoft Equation นะครับ เดี๋ยวขอย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ วิธีการที่จะแทรกลงมานะครับ ก็คือมาที่เมนูแทรก แล้วเลือกที่วัตถุ นะครับ จากนั้นเลือกที่ Microsoft Equation 3.0 นะครับ แล้วก็กดที่ตกลง แค่นี้เราก็จะมีสมการอยู่ในโปรแกรม Microsoft Word ของเราได้นะครับ